เวอร์แล้วไม่ซัก
มาแล้วสี่มาแล้ว
เป็นไง
ไหนไหน
กลับมาเมื่อไหร่ กลับมาเมื่อไหร่ ไม่เนี่ย
เพื่อบ้าอะไรตัวเป็นหมื่นขอจีวรเก่าพระ เพื่อบ้าอะไรตัวเป็นหมื่น จะไปขอจีวรเก่าพระ อะไร ตกอยู่แล้วหน้าฝน ไอ้มึงนี่ไม่ได้ทำความสะอาดเลย เอ้ยอย่าไปลูบจมูกเลยเดี๋ยวก็คัน ไม่ฉันหรอก
เออ
อ่ะยาวแล้ว
เดี๋ยวเราว่าจะตัดเหมือนกัน
โอ้ยาวมากเลยเราต้องตัดไปแป๊บ
สวัสดีหน้าตาเล็กลงแก่ลงไหมเนี่ยหูทำไมหน้าตาเหลืองวะ
ใครมันตาขึ้น
สองสามวันนี้หน้า
คนมันก็แก่ คนมันก็อายุมากขึ้นก็ต้องแก่
เอ้ย
อืม
เป็นไงหลับเปล่าหรือก็หลับ
หลับหรอก
ไม่หลับเหรอ
หลับ
ไม่อยากหรอก
เป็นไงบ้างอ่ะ
สบายดีเลย
เอออย่างนั้นเลยเนาะ นี่แจ๋วก็ไม่สบายอยู่ เขาบอกว่าเป็นไข้กินข้าวไม่ได้
โอ้อันนี้กินกินข้าวได้เยอะมากพี่สี
เหรอ
ตะพื้นตะพือ
อืม
อืม
กิน
อยากอยากกิน
กินข้าวได
อื้
กินได้ทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
ม เออดี
เออหาของให้แกกิน
บางพุธนี่เดี๋ยวกินนี่กิน
เดี๋ยวจะไปซื้อปลาดุกย่าง
แม่เขาเป็นไข้เขาบอกเขาหนาว กินข้าวไม่ได้
นี่นี่นี่ดีขึ้นแกกินข้าวได้แต่เดินไม่ได้
อืมอืม
มังคุดบ่อย
ต้องเดินหรอกเดินเดี๋ยวซน
เอาไปแล้วไปแล้วฝนจะตกอย่าไปตากผ้า
เออ
ตากผ้า
สี่หายไปตัวเล็กอ่ะ
เออไม่ค่อยได้
ขอบฟ้า
เอานะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไปนะอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยว ตรงนี้เอา มาเลือกได้ ได้เลือกเลือกเราโป๊ะไปเออของไม่ดี กินซื้อมาพัก
งงอ่ะ
มือสองข้างลง
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้แป๊บนึงใจเย็น
ลูกกูตัดแล้วก็แล้วกันไม่เห็นจะต้องมีนมมีน้ำอะไรกูก็งงอะดิ
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกเล็บเกา
แม่บอก
ไอ้นี่ตั้งเยอะ เดี๋ยวทำให้เวลาทีละข้างแค่
กูก็งงไหมล่ะ ลูกกูไม่เคยทำดีขนาดนี้มันตัดตัดแล้วมันก็
ถู ถูเลยถูมือก่อนถูมือก่อน
ไปกันเลย กูก็งงนะ
เล็บไปเกาเล็บเกาฝ่ามือ เกาฝ่ามือเอาเล็บเกาฝ่ามือเออนั่นแหละ นั่นแหละ จะได้สะอาดด้วยเล็บก็สะอาดฝ่ามือก็สะอาดทีนี้เกาไปเถอะ ล้วงยันรูจมูกล้วงยันท้องไปล้วงไป เดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ดให้ไอ้มือข้างนี้แม่ล้างข้างนี้ ล้างข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้ผมล้างนะ
เหลือฝั่งซ้ายตก อันเล็กฝั่งซ้ายตกอันใหญ่ตัดตรงนี้ทั้งหมด อันใหญ่ตัดตรงนี้ทั้งหมด อันเล็กคืออันย่อย
ไม่ประเด็นคืออันใหญ่
ฮัลโหล
ไหนโชว์นิ้วหน่อยดิโชว์นิ้วสวยๆหน่อยดิ โชว์นิ้วสวยๆหน่อยดิ นั่นแน่